ครับมาดูเซตที่2นะครับ แต้มแรกเป็นของ กองทัพเรือนะครับนำ 1-0
นายกมาทำไมไม่เชิญ
<laughs>
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ ประเภททีมเดี่ยวชาย ทีมกองทัพบก
1-0 ครับกองทัพเรือนำวูเมนเทคบอลเสิร์ฟดีครับตรงนี้ออย
และชลบุรีเอส่งรายชื่อนักกีฬาครับ
ตรงนี้
ทีม
ทำดีครับเปิดสวยชงสวย
RBTC B และชลบุรี
แต้ม
A
เสมอกันที่1-1ครับ
ส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยครับ
1-1ครับ กองทัพเรือเสิร์ฟ ครั้งแรกโอ้โหเสิร์ฟเอสครับลูกนี้
บอกไม่ว่อมไม่บอกกัน กลัวมันไม่ว่อม
2-1ครับ
เก่งไหม
เสิร์ฟครั้งที่1ในชุดที่3นะชุดที่4นะครับ ตรงนี้เสิร์ฟมาดี ตรงนี้โอ้โหยังได้อยู่เปิด1 2ปาดตรงนี้มาป้อยังเหนียว ไอตรงนี้แก้ไขลง เตอยังได้ ลงมาเก็บได้ครับตรงนี้ โอ้โห รุนแรงครับตรงนี้ แต้มพลิกกลับมาเป็น2-2นะครับ เปลี่ยนมาเป็นทางวูเมนเทคบอลเสิร์ฟนะครับมาดูใครเสิร์ฟก่อน เป็นป้อเสิร์ฟก่อนนะครับ ป้อเสิร์ฟครั้งที่1ในชุดแรกนะครับมาดูว่าจะ วัด หรือจะวางให้เล่นนะครับ ลูกแรก วัดไปไม่แรงเลยออกนะครับ ต้องเสิร์ฟแก้ไขในครั้งที่2นะครับ เสิร์ฟแก้ไขเข่าลงโต๊ะเปิดขวายกเข่าขวาออยตรงนี้ปาดดียังเหนียวไอ้ ตรงนี้ต้องแก้ไขลงโต๊ะ ผลักหน้าอกลงในโต๊ะตรงนี้แก้ไขเข่าลงมาเปิดออกชงไหลไป โอ้โหลึกไปนิดนึงนะครับตรงนี้ แต้ม ของกองทัพเรือขยับมาเป็น3-2ครับนำอยู่1แต้ม ก็เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับเปิดยังดีครับเตอร์ ออยแก้ไขมาลงไม่ลงไม่ลงโอ้โห สูสีครับ แต้มกลับมาที่3เท่าอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ เสิร์ฟโอ้โหลงไปโต๊ะ ออยปาดมายังเหนียวครับว่าชงด้วยเข่า ไอแก้หัวลูกนี้ไม่ลงโต๊ะเสียแต้มนะครับ ทำให้แต้มของ กองทัพเรือหนีห่างไปอีก1แต้มครับ3-4 เสิร์ฟลูกนี้ลงไปโต๊ะได้ครับเปิดมาเตอร์ออยปาดตรงนี้ปอปาดหนึ่งยังได้อยู่ ไอแก้ไขหัวไป แก้ไขด้วยเข่าโอ้โหไม่ข้าม แต้มกลับมาเป็น4เท่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยน มากลับมาเป็นทางด้านของ กองทัพเรือนะครับ Honda ได้ เป็นฝ่ายส่งบ้างนะครับ4แต้ม ชุดที่1ครั้งที่1ครับเตอร์เสิร์ฟ วัดมาตรงนี้โอ้โหออกนิดเดียว ลูกนี้มาดูว่าจะแก้ไข ได้ไหมลูกนี้แก้ไขลงโต๊ะ ไอเปิดป้อชงไหลเข้าไป ลูกนี้เตะดีครับ ได้ไม่ได้โอ้โหสวยงามครับ ทำให้ วูเมนเทคบอลนะครับ แทงขยับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น5-4เสิร์ฟครั้งที่1ชุดที่2ดีครับเปิดมาป้อลูกนี้โอ้โห เสียแต้มครับ ได้ กลับมาเป็น5เท่าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต้ม
บ่ย้าย อยู่นี่มันซ่อมเดะครับ
เสิร์ฟเปิดมาชงด้วยซ้าย เตะด้วยขวาครับลูกนี้ป้อสวยงามครับ แต้มกลับมาเป็นพลิกกลับมาขึ้นนำอีก6-5ครับวูเมนเทคบอล
ยิ้มแย้ม
คู่ขี้สูสีครับเตอร์
ย่างเข้าไปในอินดอร์สเตเดียมอยู่ซ้ายมือ
เสิร์ฟครั้งแรกในชุดนี้ชุดสุดท้ายเสิร์ฟดีครับเปิดดีชงดีป้อลูกนี้โอ้โห ทำให้แต้มวูเมนเทคบอลขยับหนีห่างไป7-5ครับเปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนมาเป็นฝั่งทางวูเมนเสิร์ฟครับไอเสิร์ฟครั้งที่1ชุดแรกลูกนี้เสิร์ฟออก เสิร์ฟครั้งที่2แก้ไขลงโต๊ะครับ เปิดดีครับออย ปาดลงโต๊ะไอยังเหนียวอยู่ก็ยังไล่ได้แก้ไขลงโต๊ะไหมโอ้โหไม่ลงโต๊ะ
เอเชียหลาย
แต้ม ยังนำอยู่7-6ครับวูเมนเทคบอลยังนำกองทัพเรือ1แต้ม เสิร์ฟลูกนี้วัดติดขอบ ต้องเสิร์ฟแก้ไขครับในจังหวะที่2 เสิร์ฟแก้ไขอ้าวลงโต๊ะครับเปิดมา1ชงมา2ปาดอ้าวลงโต๊ะป้อยเปิดได้ชงมาไอ้ตรงนี้หัวเข้าไป โอ้โหสวยงามครับ ทำให้แต้มขยับหนีห่างไปเป็น8-6ครับวูเมนเทคบอล กองทัพเรือขอเวลานอกครับ กลับมาชงมาต่อครับ8-6ครับวูเมนเทคบอลยังนำกองทัพเรืออยู่เสิร์ฟ ผิดครั้งแรกพลาดนะครับครั้งที่2ต้องแก้ไข เสิร์ฟแก้ไขลูกนี้ลงโต๊ะ คอยเปิดเตอร์ชงสวยครับ โอ้โหลูกนี้ ถือว่าเป็นลูกทำที่สวยงามครับลงขอบโต๊ะซึ่งไม่สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับคู่ต่อสู้ แต้มของ วูเมนเทคบอลยังนำอยู่1แต้มนะครับ8-7เสิร์ฟลูกนี้ลง คอยเปิดชงสวยครับเตอร์ แก้ไขมาครับโดนขอบลูกนี้กรรมการให้เล่นใหม่นะครับ คือถ้าเกิดว่าทำแล้วโดนขอบโต๊ะเด้งขึ้นนะครับให้เล่นใหม่แต่ถ้าโดนขอบโต๊ะแล้วลงด้านล่างก็ถือว่าเสียแต้มเลยนะครับ ต้องเสิร์ฟแก้ไขใหม่2ครั้งเหมือนเดิมนะครับในการเสิร์ฟแก้ไขเล่นใหม่ลูกแรกเสีย จังหวะนี้ต้องเสิร์ฟใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าครั้งนี้เสียก็คือเสียแต้มเลย8-7ครับ เสิร์ฟแก้ไขดีครับ ชงมาเตอร์ออยปาดตรงนี้สวยป้อยังเหนียวไม่ทัน ทำให้แต้ม ขยับมาเป็น8เท่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าคู่ขี้แล้วก็สูสีกันมาก กลับเปลี่ยนไปเป็นกองทัพเรือได้เสิร์ฟบ้างครับเป็นการเสิร์ฟของออยนะครับครั้งที่1ในชุดที่1รอบนี้เสิร์ฟดีครับ ลงโต๊ะเปิดยังได้อยู่ไอลูกนี้โอ้โห ถือว่าทำผิดพลาดนะครับวันนี้ไม่ลงโต๊ะ ทำให้แต้มกองทัพเรือ ขึ้นแซง ครั้งแรกนะครับ ไปเป็น9-8นะครับ ในเซตนี้ เสิร์ฟลูกนี้ดีครับลงโต๊ะ ยังเปิดได้ครับแก้ไขโอ้โหทำผิดพลาด2ครั้งเลย นะครับ กองทัพเรือก็ขยับหนีห่างมาเป็น10-8นะครับ
บ่ขอเวลาหน่อย แต่สิเตือน แน่
ได้เสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟวัดออกครับต้องแก้ไข ต้องแก้ไขลูกนี้ครับสำหรับกองทัพเรือ แก้ไขด้วยศีรษะลงโต๊ะเปิด1 2ชงมาสวยครับ โอ้โห ตรงนี้ เป็นการแก้ไขลูก เป็นลูกเบานะครับซึ่งคู่ต่อสู้ไม่สามารถขยับเข้ามาเล่นได้สวยงามมากครับ10-9นะครับกองทัพเรือยังนำอยู่1แต้ม เสิร์ฟมาตรงนี้ดีแก้ไขมายังเปิดได้ครับกองทัพเรือ ปาดเปิด2ศีรษะโอ้โหตรงนี้โดนขอบ ทำให้แต้มกองทัพเรือ ขยับ หนีห่างไปอีกชิกเป็น2แต้มนะครับเป็น11-9เปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟบ้างครับทีนี้มาเป็นทาง Women Teqball นะครับเสิร์ฟ เป็นป้อเสิร์ฟครั้งที่1จะจบเกมไหมปิดเกมได้ไหมสำหรับกองทัพเรือลูกนี้ ยังได้อยู่ดูว่าป้อลูกนี้ไม่เหลือครับ ทำให้แต้มขยับตามขึ้นมาอีกเป็น10-11 <coughs> เกิดอะไรขึ้นครับสำหรับ กองทัพเรืออาจจะ ไล่วิ่งเมื่อสักครู่อาจจะเจ็บมีอาการบาดเจ็บนะครับ ต้องเรียกพยาบาล เราดูอีกทีครับ กลับมาชมกันต่อครับ 10-11มาดูว่า ทัพเรือจะปิดเกมได้ไหมปาดดีครับลูกนี้ ออกขวาแก้ไขอกลง ลูกนี้ต้องแก้ไขเบาครับมงมายังเปิดได้ทันไม่ทัน เสียครับตรงนี้โดนโต๊ะโอ้โห ทำให้แต้มของกองทัพเรือนะครับ ได้แต้มเป็น 12-10 นะครับก็ชนะในเซตที่2ซึ่งจะมีเซตไทเบรกนะครับต้องมาลุ้นกันในเซตไทเบรกต่อไป ก็เสมอกันอยู่1-1นะครับต้องมาติดตามกันในเซตไทเบรกนะครับคู่นี้